มันเหมือนกับว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าเอ่อคนที่แบบดวงไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ย ควรมากนะครับในการสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาในยุคปัจจุบันนี้ทำถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับหากเราโชคไม่ดีดวงไม่ดีเรารู้สึกขึ้นมาได้นะก็ต้องไปแก้ด้วยตัวเองทั้งหมดเพราะบอกแล้วว่าบุพกรรมต่างๆหรือเจ้ากรรมนายเวรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นสมบัติส่วนตัวแห่งความเป็นมนุษย์มันเป็นปัจจตัง เพราะฉะนั้นน่ะการที่เราจะแก้ได้หรือไม่ได้นั้นน่ะมันขึ้นกับว่าเราเนี่ยใส่ใจในเรื่องการเขาเรียกว่าการปฏิบัติมากเท่าไหร่นะเพราะเขาได้บุญโดยอัตโนมัติสวัสดีครับ นะคุณพานุมาตรขอบคุณสำหรับหัวใจส้มนะ นะถามเข้ามาได้เลยนะคุณพานุมาตรนะพรหมพรหมพูนนะ พานุมาตรพรหมพูนพรหม พรหมพูนเออพูนพอรออูนอพูนนะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีเจ้าทั้งหลายนะได้เวลาแล้ว นะ
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะใคร